คุณอยู่กับ DM Podcast และนี่คือ Shit Space เรียนความสำเร็จจากความผิดพลาดไม่ต้องดราม่าเพราะมันคือเรื่องตลก
สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DM Podcast ในรายการ Shit Space นะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องของความฝันเคยมีฝันกันหรือเปล่านะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับว่าฝันของคุณคืออะไรนะก่อนที่เราจะไปติดตามนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่อง YouTube ของสาขาการตลาดดิจิทัลคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นด้วยนะแล้วก็ช่องทางอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะครับแนะนำตัวก่อนอาจารย์เบสนะครับจากสาขาการตลาดดิจิทัลนะครับวันนี้มาพร้อมกับประธานหลักสูตรนะฮะแล้วก็เด็กๆนะหน้าเดิมบ้างหน้าใหม่บ้างนะฮะอยากให้แนะนำตัวทีละคนเลยเริ่มจากอาจารย์จ๋าก่อน
ค่ะ อาจารย์จ๋านะคะ อัจฉริยะก้าวเวชประธานหลักสูตรจ้า
สวัสดีครับผมน็อตปีหนึ่งนะครับสาขาการตลาดดิจิตอลครับ
ค่ะไอซ์ปี2นะคะการตลาดดิจิตอลค่ะ
ค่ะพลอยปีสองนะคะการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
เคยไหมฮะที่เวลาผู้ใหญ่เคยถามเราว่าฝันอยากเป็นอะไรเราก็จะบอกแค่ว่ามันเราอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ในสายตาที่เราคิดว่าเขาจะมองว่าคนนี้เก่งจังเลยอนาคตดีแต่เราจะไม่กล้าหรอกพูดความจริงออกมาในใจใช่ปะ
ทุกคนจะ shot feel ไหมเนี่ยถ้าบอกว่า <laughs> เมื่อก่อนอยากเป็นดีไซเนอร์เพราะว่าวาดรูปเก่งแล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นแฟชั่นเรื่องความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เบนสายมาเรียนพวก Data Analyze นะครับแต่จริงๆไม่ตรงกับความฝันเลยเนาะคือด้วยความที่บอกว่าผู้ใหญ่แหละสมัยก่อนว่าถ้าเกิดเราทำงานทางด้านแบบ วาดรูปหรือว่าพวกแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เทียบกับคนที่เป็นแบบว่าทำสายวิทยาศาสตร์อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าในสมัยพี่อ่ะสายวิทยาศาสตร์อ่ะมันเป็นอะไรที่ดัง ใครเรียนได้ก็จะดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องของค่านิยม
ถ้าถามว่าความฝันสมัยเด็กๆเลยก็จะมีตั้งแต่แบบสมัยประถมเงี้ยก็จะเป็นคืออยากเป็นนักธุรกิจ ก็เลยแบบว่าเห็นพ่อนู่นนั่นแบบว่าทำธุรกิจแล้วแบบมีตังค์เห็นในทีวีด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนแบบความฝันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยๆตามประสบการณ์ที่เราเจอครับเพราะเราโตขึ้นนู่นนั่นครับ
โอ้ความฝันหนูสเปะสปะมากตอนเด็กเพราะว่าหนูเป็นคนชอบแบบเห็นอะไรหนูก็จับมาทำจับมาเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีอันนึงที่จำได้ แม่นเลยว่าตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรคือ ฉันอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์มันได้แก๊บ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 แก๊
อุ๊ย
อ่า
บเข้าใจไหมว่าแบบแม่พาขึ้นรถเมล์บ่อยอ่ะนั่นแหละแก๊บแก๊บแก๊บแล้วเห็นเขาฉีกกระดาษอย่างเงี้ยแล้วแบบพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้เราฉีกกระดาษเราก็เก็บกดอ่ะคือแบบว่า อยากเป็นกระเป๋ารถเมล์เวลาไปเรียนแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรกระเป๋ากระป๋องเอ้ย กล่องดินสอ
กระป๋อง
อ่า
เราก็จะฉีกกระดาษแล้วก็เอามาที่ไว้แล้วก็เล่นกับเพื่อนฉีกนั่งโต๊ะนี้2 บาทนะอย่างเงี้ย <laughs> เราอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเด็กๆจริงๆอ่ะตอนสมัยประถมเลยอะคือยังไม่รู้หรอกว่าอะไรคืออาชีพจะได้กรอกหูมาแค่ว่าแบบป้าข้างบ้านพ่อแม่เนี่ยแบบต้องเป็นหมอนะหมอตำรวจหมอตำรวจพอเราโตมาในครอบครัวแบบ
อ่า
ที่เป็นพ่อเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยเขาจะแบบหมอตำรวจหมอตำรวจทีนี้พอโตมาขึ้นมาอีกหน่อยแล้วเหมือนเราก็เรียนแต่แบบสายวิทย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะเราเรียนแต่สายวิทย์แล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบว่าเราก็จะ ยังไงอะเหมือนแบบเราก็แบบเออเฮ้ยมันต้องวิศวะแล้วแหละวิศวะเนี่ยดีนะเนี่ยเงินดีโน่นดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคฉันจะเป็นวิศวะ
อืม เอออ่ะเมื่อกี้ไอซ์บอกว่าไอซ์แบบอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ใช่ไหมฮะแล้วไอซ์ก็แบบว่าพยายามที่ฉันจะ born to be บอกว่าฉัน born to be มาเพื่อเป็นกระเป๋ารถเมล์ไปฉีกให้เพื่อนอย่างงี้ก็เลยอยากรู้ว่าแบบ เราเคยพยายามทำเพื่อความฝันตัวเองเหมือนที่ไอซ์ทำหรือเปล่าแบบฉันอยากจะเป็นอย่างเงี้ยจ้าจ๋าเคยไหม
อืม
ก็ทำอยู่นะจริงๆมันก็ตีคู่มากับงานประจำนี่แหละอะไรเงี้ยเหมือน
อืมอืม
ก็ไปโรงเรียน
อืม
ตัดเย็บคือจริงๆงานอดิเรกอ่ะมันก็ คือคนเราควรมีถูกไหมคนเราควรมีงานอดิเรกแล้วก็แบบทำคู่กับงานประจำไปก็ขำๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่ อืม
อืม
ผมก็มีครับทำตามความฝันใช่ไหมก็คือในสมัยเด็กจะเป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ยต่อพอโตขึ้นมาจะมีหลายอย่างอาจจะเป็น ครอบครัวผมเป็นข้าราชการด้วยก็จะให้ไปสอบทหารนู่นนี่นั่นเป็นอาชีพที่มันต้องมีความมั่นคงอะครอบครัวถึงจะยอมรับอะไรเงี้ยผมจะแตกไปทางแบบ
อืม
เป็น นิเทศไปเลยแบบยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยคือความฝันเริ่มเปลี่ยนพอโตขึ้นอยากเป็นยูทูบเบอร์ผมก็ ทำด้วยการแบบเหมือนทำตามความฝันด้วยการแบบขอแม่แบบอยากตัดต่อวิดีโอครับอยากลองทำดูก็เลยแบบให้แม่แบบช่วยซื้อโน้ตบุ๊กให้หน่อยแล้วเราทำมาเรื่อยแล้วคือเหมือนแบบ รู้สึกยากจังเลยแบบคนทำเยอะนู่นนั่นเราก็ท้อบ้างอะไรบ้างครับก็ ทำมาเรื่อยใช่
อืม อืมนะเรา ใช่สิ
อ๋อใช่
อ่า react ดีเนาะ <laughs> ชอบชอบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่า
ไม่คือหนูอ่ะจริงๆแล้วหนูอ่ะรู้สึกว่าสมัยเนี้ยเนาะเราก็เหมือนแบบพอเราได้เจอโลกกว้างขึ้นหนูก็รู้สึกว่าเอออยากลองไปต่างประเทศสักครั้งดีแบบตังอะไรเงี้ยแล้วคือตอนนั้นคือเหมือนแบบเรามารู้ตอนม .6 ซึ่งมันสายไปที่เราจะแบบเหมือนไปแบบว่าแลกเปลี่ยนเหมือนตอนม .6 ที่เขาแบบไปเป็นอยู่บ้าน host อะไรเงี้ยทีนี้พอโตมาเราก็เลยแบบเออประเทศไหนนะมันน่าไปเราก็เริ่มหาข้อมูลแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยชอบเยอรมัน อ่ะ
อุ้ยดี
ใช่ <laughs> หนึ่งก็คือเบียร์
ดี
นิดนึง
ดีอยู่ <laughs> ฝันนิดนึงเนาะ
ไม่ไม่ แล้ว เออแล้วทีนี้คือหนูก็เลยแบบเออก็มีฝันว่าแบบเออตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมันคงทำได้แค่ว่าเออเราอาจจะอยากไปหาแบบเออเขาเรียกอะไรบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติเยอรมันหรือเปล่าเพื่อลู่ทางเราได้ไปง่ายๆอะไรเงี้ยตอนนี้ที่ทำก็คือเหมือนแบบก็มีเรียนเพิ่มเติมเรียนเยอรมันเพิ่มเติม
อืม ได้อะไรบ้างไหม
นิดหน่อย
<laughs> จะบอกว่าคนที่ไม่อยากเป็นอ่ะมันก็ไม่อยากเป็นอยู่วันยังค่ำแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เป็นอย่างที่เขาคิดแล้วเราจะแบบเรียกว่าไม่สำเร็จ
นิดหนึ่งคือพ่อเขาจะแบบจัดๆนิดหนึ่งเขาจะค่อนข้างหัวโบราณตอนที่เราจะทะเลาะกันครั้งนั้นใหญ่มากคือเหมือนแบบหนูทะเลาะตอนที่หนูจะแบบเข้ามหาลัยเขาก็จะแบบทำไมต้องเรียนในกรุงเทพเป็นผู้หญิงคนเดียวอันตรายหนูก็แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยกูอุตส่าห์หาตัวเองเจอแล้วนะว่าแบบเออเราชอบอันนี้จริงๆอะไรเงี้ยนี่ก็คิดว่าแบบตอนนั้นก็ดื้อด้วยแหละไม่เข้าใจเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ยนี่ก็แบบทำไมอ่ะแบบเหมือนเราก็โชคดีแล้วนะที่เราเจอก่อนคนอื่นแล้วเรารู้ว่าเราอยากจะเป็นอะไรทำไมเขาไม่ดีใจแต่ทำไมเขาแบบมาอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ดื้อ
อืม
อืม
ก็แบบเหมือนแอบทำเรื่องเองเลยว่าติดที่นี่ติดที่นี่เท่านั้นแบบ admission หนูก็ไม่ลงไม่อะไรเลยหนูแบบเอาที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สอบแกดไม่สอบแพทไม่เอาอะไร
ไม่สอบเลย
<laughs> มัดมือชก
จริง พอสุดท้ายเรียนจริงๆเขาเห็นเราเรียนแล้วเรา happy เงี้ยเขาก็แบบเขาก็เริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
อืม
อืม
<coughs> แต่ของหนูส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบตัวที่ไม่ใช่พ่อแม่
เออ
ที่จะมีปัญหา
เออใช่เพื่อนบ้านมีเสมอ
<laughs> มีปัญหา
ป้าข้างบ้าน
มากสุดเลยคือตอนมปลายกับครูแนะแนว
อืม
อืม
คือแรกๆอ่ะหนูอ่ะก็เลือกไปในสิ่งที่หนูคิดแหละว่าหนูอยากเป็นอันเนี้ย
กระเป๋ารถเมล์อะนะ
กระเป๋า <laughs> กระเป๋าจาน
ใช่
เพราะพอเลือกไปตอนแรกก็บอกเขาว่าเป็นอยู่ใน scope ศิลปินแต่ด้วยความที่มปลายหนูเรียน ศิลป์ภาษามาแล้วมันก็มีบางอาชีพที่ก่อนที่หนูจะตอบเขาว่าหนูจะอยากเป็นใน scope ศิลปินน่ะหนูเคยบอกว่าหนูอยากเป็นเชฟอยากเป็นนั่นเป็นนี่อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับศิลป์ไอภาษาเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ้า ก็เรียนสายภาษาแล้วทำไมถึงไม่ไปทำอาชีพที่มันเกี่ยวกับภาษาล่ะเธออะไรเงี้ย
เออเอ้ยเคยเจอเคยเจอ
ตอนนั้นเหมือนพอมันฟังอย่างนั้นแล้วมันก็หมดกำลังใจที่จะแบบว่าเราจะต้องตอบความจริงกับเขาอะมันก็เลยกลายเป็นทุกครั้งที่เขาถาม
ก็โกหกเลย
ตลอดชั้นปีเราโกหกตลอดเราตอบที่อยู่ในกรอบความคิดของเขาตลอดว่าอ่ะฉันเรียนภาษาฉันต้องไปเป็นล่ามฉันต้องไปเป็นมัคคุเทศก์หนูบอกได้ไหมว่ามันเป็นการตอบเพื่อปัดรำคาญ
ใช่มันคือการปัดความรำคาญเราไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดกับเขา
คือเหมือนเริ่มมาเปลี่ยนความคิดตอนอยากทำ YouTube ก็คือตอนแบบมปลายแล้วแต่ความเป็นจริงคือทางบ้านน่ะอยากให้สอบข้าราชการเพราะเราสมมุติอะผมมาเก่งเล่นกีฬาเก่งอยากให้เป็นครูพละอย่างเงี้ยไปสอบข้าราชการผมรู้สึกว่ามันต้องไปแข่งขันเยอะแล้วก็คือไปสอบทหารซึ่งผมไม่ขัดไม่เคยขัดเลยนะแบบว่าผมไม่แบบหงุดหงิดใส่เขาแต่ผมจะเงียบแล้วก็ฟังแล้วก็แบบทำตามเขาแต่ในใจเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรผมก็ ไปสอบเขาให้เราไปสอบทหารผมก็ไปอะไรเงี้ยบอกให้รู้ว่าเออเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย เผลอๆมาผมก็เออทำเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่ได้
อาจารย์กามั่วตอนอาจารย์ไปสอบ
<chuckles>
อาจารย์ในโรงเรียนประจำโรงเรียนชายล้วน
อืม
เด็กพอมสามอ่ะมันเป็นค่านิยมว่าไปสอบใน104ไปสอบเออ
อ่า
อืม
อุ๊ยเขามารับสมัครที่โรงเรียนเลย
ของฮิตของฮิตอืม
เออแล้วก็สมัคร
ในร้อยสุด
แล้ว process ต่อไปก็คือกามั่ว
<chuckles>
ทำไงก็ได้ให้ไม่ติดเนี่ย
อืม
เจ๊ก็บอกเออฉันโง่เกินไปฉันเรียนไม่ได้ แต่
แต่
อืม
ป่าเราไม่ชอบ
จริงๆแล้วคือแบบเราไม่ชอบ
อืมใช่
มันต้องพูดอย่างนี้ว่า
อืม
วันนี้ถ้าสมมติว่ามีคนบอกไอซ์ว่าไอซ์ ไอซ์เรียนเก่งมากไอซ์เป็นหมอสิอนาคตดีแต่ไอซ์ไม่ได้อยากเป็นหมอไงแต่ไอซ์เกิดแบบทะลึ่งเรียนได้อะ
เออ
แล้วอนาคตที่ดีอยู่ตรงไหนในเมื่อเราไม่ได้ชอบ
อืม
หนูเคยโดนคำนี้คนที่พูดคือแม่เขาคาดหวังว่าอยากให้เราอยู่ในหน้าที่การงานที่มันมั่นคงเพราะเขาเป็นห่วงเราว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วอ่ะเราจะแบบอยู่ยังไงถ้าเกิดว่าอาชีพการงานไม่มั่นคงเงี้ยตอนแรกเขาบอกลองไปเป็นหมอสิลองไปเป็นครูสิอะไรเงี้ยตอนแรกหนูทำให้เขานะเพราะว่าหนูยึดว่า
อืม อืม
อย่างน้อยอ่ะสิ่งที่หนูทำอ่ะมันคือหน้าที่ที่หนูตอบแทนเขาได้เหมือนหลังๆมาเขาไปเจออะไรมาไม่รู้อะค่ะเขาไปฟังอะไรมาไม่รู้เขาก็บอกว่า แต่ถ้าไม่อยากเป็นอ่ะก็ไม่ต้องทำเพราะว่าคนที่ อยู่กับมันก็คือไอ้ไงแม่ไม่ได้อยู่กับอาชีพนั้น
มันพูดยากต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่าคนรุ่นก่อนอ่ะเขามีทัศนคติไม่ดีนะแต่ว่าเขาก็พูดด้วยความเป็นห่วงจริงแหละ
อืม
เขากลัวว่าเฮ้ยแกจบมาแกจะทำงานอะไรเหมือนจะเรียนนิเทศอ่ะคือเราเรียนนักข่าวจะ
อืม
อืม
เรียนเกี่ยวกับการทำข่าวว่าเรียนนิเทศได้ต้องคนขี้เสือกมากเลยใช่ไหมเออฉันก็แบบเดี๋ยวกูจะเสือกเรื่องมึงให้ดู
อ่า
<laughs> ก็คิดอย่างเงี้ย
เออเอาให้สุด
แล้วเคยแบบดูถูกความฝันตัวเองไหม
อืม
ยากจัง
เคยฝันตอนเด็กฝันว่าอยากเป็นดารา <laughs> อยากเป็นนักร้องเป็นคนชอบเป็นคนรักการแสดงออกแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็คิดในใจว่า
อืมอืม
เฮ้ยมันไม่ใช่ทางเราว่ะ
แต่จริงๆก็ใกล้เคียงนะเพราะว่าปัจจุบันก็ทำงานถือไมค์อยู่เหมือนกันทุกวัน
เออ
เออถือไมค์สอนหนังสือถือไมค์ไม่ได้ถือด้วย
อ๋อ
เออ <laughs> แหกปากเอาเออแต่ว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่เราดูถูกเราอะถึงวันหนึ่งที่เราจะต้องใช้อะเราทำมันได้ดีมากแต่คนพบว่าตัวเองเป็นคนชอบเล่าเรื่อง
อืม
อืม
เออ
แต่ผมคิดว่าทุกคนอ่ะมีความดูถูกความฝันของตัวเองอยู่เพราะว่า
อืม
เราจะเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดแล้วว่า เราจะทำได้ปะวะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรมันก็จะหยุด
จริง
เออความฝันมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่า วันหนึ่งมันก็ดีวันหนึ่งมันก็ไม่ดีใช่ป่ะ
อืม
เออเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะบางทีเราก็ต้องต่อสู้เพื่อมันบ้าง
เอาจริงๆอ่ะ หนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจยากตัวหนูเองนะเพราะว่าหนูเป็นคนแบ่งบุคลิกตัวเองอ่ะเป็นสองด้านแบบชัดเจนมากถ้าเกิดตอบในด้านของมีคำว่าหน้าที่มาแปะหัวไว้อ่ะหนูก็ไม่ได้ฝันอะไรไปเลยหนูคิดแค่ว่าจบไปอ่ะขอแค่มีงานทำแล้วก็ เราก็เลี้ยงตัวเองได้พอแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นในด้านที่ไม่ได้มีหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ หนูค่อนข้างจะ รู้ตัวตอนนี้ว่าเสพงานศิลป์ค่อนข้างบ่อย
อืม
เราเยอะมากว่าหนูชอบทางนั้นมากก็อยากเป็นศิลปินเหมือนกันคือใน scope ศิลปินไม่ว่าจะดีไซเนอร์จิตรกร อะไรที่มันเกี่ยวกับงานศิลป์อะทุกอย่างเราอยากไปอยู่ตรงนั้น
แต่มันกลายเป็นว่าฝั่งหนูเนี่ยถ้ามองใน
อืม
VI หนูจะเป็นคนที่แบบ โอเคหน้าที่ก็มีแต่หน้าที่กูต้องสนุกด้วย <laughs> คนชอบอย่างเงี้ยเออหน้าที่กูต้องสนุกแต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นว่างานบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแบบ
เริ่มมิกซ์
เออ
ไม่ได้ดีขนาดนั้นมันก็แบบ
เออ
อ่า
เออมันก็มีสุดเสียเหมือนกัน
ใช่
อาจารย์ถามถึงความฝันใช่ไหม
อืม
มันจะเป็นสิ่งที่อยากทำจริงๆมันคือเราอยากทำงานอิสระแล้วก็เป็นคนมีความสุขแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวได้
อืม
คือเมื่อก่อนอะไออาชีพครูอะมันไม่ได้อยู่ในหัวเลย
จริง
ใช่ไหมเราไม่ได้บอกว่าเออเรียนหนังสือเก่งๆเพื่อที่จะมาเป็นครูเมื่อก่อนใช่ไหมเราเรียนสายวิทย์มาด้วยอย่างเข้มแข็งโรงเรียนวิทยาศาสตร์
ฉันอ่อนแอมาก <laughs> ฟิสิกส์เคมีใช่ไหมฉันโคม่า
ใช่แล้วก็คือพอมองย้อนกลับไปแล้วอะเออมันก็ค่อนข้างจะต่างจากสิ่งที่เราฝันไว้เนาะแต่พอมาอยู่ตรงนี้แล้วยืนอยู่ตรงนี้แล้วอะคือมันดีที่สุดในจุดที่กำลังยืนเลย
เมื่อก่อนอาจารย์บอกอาจารย์ชอบอะไรเกี่ยวกับศิลปินใช่ป่ะ
อืม
พอเริ่มเรียนนิเทศอยากเป็นผู้ประกาศเว้ย โอ้โห โดดเรียนเก่งมาก คือเขาบอกว่าการเป็นผู้ประกาศได้ต้องมีบัตรผู้ประกาศข่าว สอบจนได้ แล้วก็ค้นพบว่า มีบัตรอย่างเดียวก็ไม่ได้แปลว่าอ่านข่าวได้
อืม
ก็ทำไงดีวะ เฮ้ย สอนหนังสือใกล้สุด สุดท้ายพอมาเป็นอาจารย์ก็เลยรู้ว่า อ๋อ จุดเนี้ยดีที่สุดละ อาจารย์เคยหางานใหม่
อ่า
พอได้ปุ๊บ มันทำใจไม่ได้เว้ย
อ่ามันจะต้องทิ้งใช่
ใช่
มันเหมือนโดนสาปอะว่าแบบ
ไหมแบบอืม
เออเออ
คนอย่างมึงอะมันต้องรับ กรรมตรงนี้ต่อไป อย่างเงี้ย
เออ
จริงเป็นความรู้สึกเหมือนกันเลย
เออ
โดน
เราทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
ถูกแล้วเวลาแบบเข้าใจป่ะพวกแกเป็นลูกศิษย์ ไม่ใช่เป็นลูกในไส้ฉันด้วย
เออ
แต่แบบ มึงเป็นใครทำไมกูต้องมานั่งแบบคิดว่าเอ้ยมึงทำอะไรอยู่สำเร็จหรือยัง
อืม
ทำตรงนี้ไม่ดีกูจะแก้ไงให้มึงดีทั้งที่มันไม่ได้เป็นเรื่องของเราด้วยซ้ำนะ
เออ
แล้วด้วยความเป็นมหาลัยอ่ะทุกคนโตแล้วอาจารย์ทรีตพวกเราเหมือนผู้ใหญ่ด้วยกันแต่แบบมันเหมือนลูกไปแล้วใช่ไหมแล้วพอพวกแกจบไปฉันก็แบบอยู่ดีก็ดีใจจำได้เด็กรุ่นแรกเรียนจบอ่ะอีเบนนั่งร้องไห้แบบดีใจมาก
อืม
เออ
แล้วความรู้สึกนั้นแหละเขาเรียกว่าความรู้สึกโดนสาปอยากเห็นลูกศิษย์ตัวเองจบทุกๆปี
เออ
ไม่อยากให้ใครทายไม่อยากให้ใคร drop เลยคิดว่าความฝันของตัวเอง แบกรับความคาดหวังของคนรอบตัวไหม
โคตร
สุด
โคตร
อืม
ๆอืม
เออเขาคาดหวังกับเรามาพอสมควรนะแต่เขาก็พูดแบบว่าเออใช้ชีวิตของเราตัวเองไปเถอะอะไรเงี้ย
เขาพูดเหมือนดีอ่ะ
ใช่
พูดเหมือนเออเออ
แต่แบบดูหน้าแล้วไม่ใช่
เออไม่ใช่หรอก
ไม่ได้
แม่หนูก็มาเวฟแบบตลกหนูสอบติดปุ๊บเออเรียนกี่ปีจบนะ <laughs> แบบเพิ่งเข้าแล้วทุกครั้งที่เหมือนแบบเราอยู่คนเดียวอย่างนี้ใช่ป่ะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไงทุกครั้งที่กลับไปอีกกี่ปีจบแล้วนะแต่เขาจะไม่แบบไม่อะไรนะอีกกี่ปี
แต่ว่าอาชีพการงานที่เราชอบบางทีอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเว้ย
อ่าอ่า
อ่ะ
มีคาดหวังหนึ่งที่หนูคิดว่าทุกคนเจออะคาดหวังเรื่องหน้าตาเนี่ยลูกฉันอะเรียนอันนั้นอันนี้จบ
อ่ะ เออ
เฮ้ยเชื่อไหมพ่อแม่จะไม่เป็นเลย
มานะอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ
พ่อแม่อาจารย์ก็ไม่เป็นอืม
ไม่เป็น พ่อแม่ฉันอะต้องบอกแม่ฉันนะจบป .4 พ่อฉันจบแค่ม.6
อืม อืม
โดนดูถูกว่าแบบว่า มึงจบแค่ป.4 มึงจะหาเงินให้ลูกเรียนสูงไปไงวะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
กูบอกเดี๋ยวกูเรียนให้มึงดูอีสัส
อืม
ตอนนั้นเราเป็นเด็กไงแต่เรา
เออ
เออ
ก็คิดเรารู้ว่าพูดหยาบๆเขาก็คงไม่ชอบเราหรอกแต่เราก็คิดว่าเดี๋ยวกูเรียนให้มึงดูนะอีป้าอย่ามึงดู
เออเออ
เออเออ
ลูกฉันสอบหมอนะอย่างเงี้ยลูก่ฉันเรียนอะไรนะบอกก็เรื่องของลูกมึงปะ
ใช อืม
อืม
ใจเราคิดหยาบๆนะ
ใช่ใช่ เออเออเออ
เทปนี้หยาบเยอะหน่อยนะ
ใช่
แล้วก็รับฟังบอก
อืม
ดีใจด้วยนะที่ไม่เคยมีแล้วก็มีสักที
เออ
อืม
อะไรเงี้ย
เออ
เราเป็นคนปากคอล้อลาย
สุดๆหมายถึงเราด้วยเราด้วย
เริ่มแล้วนะ ถ้าวันนี้เราอยากจะ บอกอะไรกับคนที่มีความฝันที่คิดว่าความฝันของเราอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คาดหวังคนอื่น เราอยากบอกเขาว่าอะไร
ตัดรองเท้าให้พอดีกับตัว
อืม
ทำอะไรก็ ความฝันก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ดูด้วยว่าเรามีอะไรบ้างอยู่ในชีวิตใช่ไหมเราถนัดอะไรเรามีความชอบอะไรถ้ามันไปด้วยกันได้ก็โอเคถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้ก็พยายามหาตรงกลางให้เราได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยแล้วก็
อืม
ทำในเรื่องที่บอกว่าจำเป็นด้วย
อืม คนที่มีความฝันอะเป็นเรื่องที่ดีนะหนูรู้สึกว่าคนที่มีความฝันคือคนที่มี passion
อืม
แล้วพอมี passion อะไม่รู้หรอกว่ามันจะถึงหรือเปล่าแต่มันเหมือนมีแรงให้เราแบบลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยกูจะต้องทำอันนี้ตลอดเวลานะจริงๆแล้วเรื่องที่เราได้ไม่ใช่ความฝันหรอกแต่เป็นเรื่องระหว่างทางที่เราแบบเจอมากว่าจะไปถึงตรงนั้นอะ
อืม
อืม
เหมือนอะไรมันทุกอย่างมันจะรวมให้มันเป็นเราจริงๆอะไรอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เผื่อบางคนที่แบบเขาฝันไว้อยากเป็นจริงๆแต่ว่ามันมีบางอย่างที่เขาแบบฉันทำตามไม่ได้เพราะอะไรบางอย่าง
อืม
ที่มันเป็นหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ย คิดว่าฝันไปเถอะค่ะรู้สึกว่า ความฝันอะมันกลับไปเป็นพลังงานบวกให้ชีวิตคุณได้นะถ้าวันไหนที่คุณแบบอยู่ในหน้าที่ของคุณแล้วคุณเหนื่อยกับมันมากๆแล้วคุณแบบท้อไปเลยอะไรไปเลยบางครั้งความฝันที่คุณเคยฝันเล่นๆลมๆแล้งๆอ่ะมันอาจจะเป็นพลังงานบวกดีๆในการขับเคลื่อนชีวิตคุณให้คุณได้แบบอย่างน้อยมันก็มีช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองแล้วเราก็ได้ฝันบ้าๆบอๆของเราอะแล้วบางครั้งมันอาจจะเป็น
อืม อืม
ทางออกก็ได้ที่แบบคุณกำลังเครียดอยู่ไม่ก็คุณแบบ
อืม
ตัดสินใจได้ว่าฉันอยากลองทำ
อืม
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยฝัน
อืม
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 ไปเถอะค่ะดี
ใช่ทำไปเถอะเพราะว่า
อืม
อืม
มันเป็นชีวิตของคุณก็ทำไปซะได้มีเกิดมาชีวิตหนึ่งก็ได้ทำเหมือนตอนเนี้ยผมรู้ว่าตัวเองอะพูดไม่เก่งนู่นนั่นก็เลยมาพูดเพื่อให้ตัวเองได้
อืม
ได้ลองดู
เก่งขึ้นใช่
เออ
เออ
ดังนั้นเนี่ยทุกคนมีความฝันก็ทำไปเลยเนาะความฝันมันเป็น
อืม
safe zone ของเราทุกคนต้องมี safe zone เนาะวันนี้คุณมีความฝันอะไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับพอดแคสต์วันนี้ก็เพียงพอเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางของการตลาดดิจิตอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ ในพอดแคสต์ EP หน้านะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
คุณอยู่กับ DM Podcast และนี่คือ Shit Space เรียนความสำเร็จจากความผิดพลาดไม่ต้องดราม่าเพราะมันคือเรื่องตลก